ล่องใต้ไปนครศรีธรรมราช
ที่หลาดชุมทางทุ่งสงอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่นี่ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะเป็นพิเศษ มีร้านขายอาหารร้านหนึ่งลูกค้ามาเข้าคิวซื้อไม่ขาดสาย มองไกลๆเหมือนว่าจะขายขนมครกครับ แต่พอมาดูใกล้ๆไม่ใช่ขนมครกแต่นี่คือหอยครกทะเลเดือด คุณจามินยาไพรขาวนิดเจ้าของร้านบอกว่า หอยครกทะเลเดือดเป็นสูตรประยุกต์ที่บ้านทำมาประมาณแปดปีแล้ว ได้แรงบันดาลใจมาจากหอยทอด แต่เปลี่ยนจากกระทะแบนมาใช้ถาดหลุมขนมครกแทน เพื่อให้ได้ชิ้นกลมๆกรอบนอกนุ่มในทานง่าย ดูๆไปก็คล้ายๆกับทาโกยากิของญี่ปุ่นครับ วิธีทำคือหยอดแป้งหอยทอดลงถาดหลุม ทอดจนแป้งเริ่มกรอบ แล้วใส่หน้าทะเลที่คลุกไว้กับไข่ไก่มีทั้งกุ้งสดปลาหมึก หอยปูอัดแครอทต้นหอม ทอดให้เหลืองกรอบ แล้วค่อยแคะออกจากหลุม เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน กล่องละยี่สิบห้าบาทได้แปดชิ้น
ก็จะใส่เจ็ดชิ้น
ถามว่าขายดีไหม คุณจามินยาบอกว่าขายได้ประมาณวันละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท ทุกวันอาทิตย์จะมาขายที่ตลาดชุมทางทุ่งสง ส่วนวันอังคารถึงพฤหัสและวันเสาร์ขายที่ตลาดนัดปั๊มถาวรทุ่งสง
ศูนย์เก้าเก้า
คุณจามินยาเล่าว่าก่อนหน้านี้เคยทำงานประจำแต่รู้สึกอยากมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นจึงนำสูตรหอยทอดของที่บ้านที่ทำขายอยู่แล้วมาพัฒนาใหม่จนกลายเป็นหอยครกทะเลเดือด
เราก็ไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรอะค่ะ แต่ว่ามันมีสูตรที่บ้านเขาขายอยู่แล้ว เราก็เลยเอามาขายที่นี่ แล้วลูกค้าเขาก็คือแบบตอบรับดี เราก็เลยขายยาวมาเลย แล้วก็เราก็มีเวลาอยู่กับลูกด้วยอะค่ะ เราเต็มที่กับครอบครัวเด็กไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องมีเวลารับลูกด้วยอะค่ะ
ทำอาชีพนี้นอกจากรายได้ดี แถมยังมีเวลาดูแลลูกอย่างใกล้ชิดครับ